สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดคุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์ทนายตั้มในรายการโหนกระแส โดยคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามทนายตั้มว่า มีคนพูดกันเยอะว่าเรื่องเงินใช่หรือไม่ ทนายตั้มบอกว่า ลุงพลไม่มีหรอกครับลูกความอื่นที่มีเงินจะมาจ้างผมเยอะแยะไปครับ ลุงพลไม่ได้มีเงินนะครับเขาก็มีเงินจากที่ทุกคนเห็นไปโชว์ไปทำอะไรตอนแรกคิดว่าเขาได้เยอะแต่เขาบอกผมว่าเขาได้แค่ครั้งละหมื่นก็ถามว่าลุงโอเคเหรอ เขาบอกเมื่อก่อนได้วันละ300เท่านี้เขาก็โอเคแล้วเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นเลยผมจะทำไม่ทำเกี่ยวกับ3ข้อ3เงื่อนไข และคดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงกันแน่เพื่อไขข้อข้องใจให้กับสังคม คำถามถัดมามีคนบอกว่าทนายตั้มรับไปแล้วเหนาะๆ 500,000 ใช่หรือไม่ ทนายตั้มตอบว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ยังไม่ได้รับสักบาท ลุงพลมีเงินขนาดนั้นเลยเหรอ คำถามถัดมา มีคนบอกลุงพลมีเงินเป็น10 ล้านใช่หรือไม่ ทนายตั้มก็ตอบว่า คนพูดเขาชอบพูดเวอร์อยู่แล้ว คำถามถัดมา รู้เหรอว่าใครพูดทนายตั้มก็ตอบว่าก็ไม่รู้คนที่ชอบพูดเว่อร์น่ะตั้งแต่ผมทำคดีเก่าๆแล้ว ที่มาหาว่าผมได้เป็น10 ล้าน ไม่มีหลักฐานอะไร พูดปากพร่อยๆไปอย่างนั้นอุ๊ย ขออุ๊ยแบบคุณหนุ่มนะแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ไม่จริงครับ ด้วยเกียรติของผมเลยครับ ผมไม่ได้เงินจากลุงพลเลยก่อนหน้านี้ลุงพลให้ผมทำคดีหมิ่นประมาท คิดค่าทนายความ 5,000 บาทผมยังไม่ได้เงินเลยและไม่ทวงลุงพลด้วยนั่นแหละครับ2คดี คำถามถัดมาตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตังค์ใช่หรือไม่ทนายตั้มตอบว่า ยังไม่ได้จริงๆน่ะ 5,000 สำหรับผมนะก็ไม่ได้เยอะ ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วก็พร้อมทำคดีถ้าหากรู้ว่าลุงพลไม่ได้ทำความผิดจริงๆคำถามถัดมาไม่ได้มองเป็นเรื่องเงินสนิทกับบิ๊กโจ๊กใช่ไหมทนายตั้มตอบว่าจะเกี่ยวอะไรกันยังไง ยอมรับสนิทกับบิ๊กโจ๊ก คำถามถัดมามีคนพูดถึงขั้นว่าณวันนี้ที่ลงไปเล่นเกมคดีนี้ทุกอย่างเป็นเกมมีคนพูดว่าทนายตั้มมีใบสั่งเพื่อฉีกหน้าผบ.คนปัจจุบันใช่หรือไม่ทนายตั้มก็ตอบว่าขนาดนั้นเลยเหรอ คำถามถัดมา เขาบอกว่าบิ๊กโจ๊กไปสั่งหรือเปล่าใช่หรือไม่ทนายตั้มก็ตอบว่า บิ๊กโจ๊กไปมีเรื่องอะไรกับผบ.ตร.คนปัจจุบันคืองี้หลังจากที่ผมกลับมาจากบ้านกกอกผมได้มีโอกาสไปทำบุญกับพี่บิ๊กโจ๊กที่จังหวัดอุดรธานีเขายังถามเลยว่า ทำไมไปทำคดีนี้เขาก็เหมือนตำรวจทั่วไป ไม่อยากให้ทำคดีนี้ ผมก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่าทำหรือไม่ทำ เขาไม่ได้บอกผมให้ทำเลย เขายัง มาถามผมเลยว่าทำไมถึงทำคดีนี้ ข้อต่อมาเขาจะมีเหตุผลเคืองกับผบ.ตร.คนปัจจุบันหรือไม่นั้น ผมว่าไม่เขาสนิทกันต่างหากเพราะลักษณะการพูดถึงผบ.ตร.ไม่ได้พูดในเชิงเกลียดชังเขาพูดว่าเป็นคน เถนตรง ทำงานตรงไปตรงมาเป็นคนเก่งไม่ได้พูดในแง่ลบฉะนั้นผมว่าคนกุข่าวนี้ขึ้นมาน่ะเพื่อนำเรื่องนี้ไปสู่การเมืองของตำรวจทำให้คนโน้นคนนี้แตกคอกัน คำถามถัดมาเสี้ยมให้ตีกันใช่หรือไม่ใช่เพราะผบ.ตร.มองว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนทำงานบิ๊กโจ๊กก็มองว่าผบ.ตร.เป็นคนไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเป็นคนตรงซึ่งเขาก็พูดกับผมแบบนี้เลย จากรายการโหนกระแสที่คุณหนุ่มกรรชัยนั้นได้สัมภาษณ์ทนายตั้ม โดยคุณหนุ่มกรรชัยนั้นถามว่าตอนนี้เหลือแค่พยานต้องไปดูว่าใครเป็นพยานให้ลุงพลได้บ้างใช่ไหม ทนายตั้มบอกว่าบางคนก็ไม่ยินดีจะคุยกับผมคนไหนยินดีก็พร้อมไปคุยเพื่อหาข้อเท็จจริง คำถามถัดมาถามว่าไปคุยมาแล้วข้อมูลดีหรือไม่ ทนายตั้มตอบว่าตามสื่อรู้ผมไปคุยกับผู้ใหญ่นิ่มเขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวันนั้นเขาอยู่ที่ไหนยังไงมีใครแจ้งเขามาแจ้งมาแล้วเขาทำยังไงถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ คำถามถัดมามีใครอีกไหม ทนายตั้มตอบว่าขอปิดไว้ก่อนครับ คำถามถัดมา ถ้าทายไม่ผิดน่าจะเป็นหัวหน้ากล่องใช่ไหม ทนายตั้มตอบว่าอย่าเพิ่งทายเลยครับผมไม่บอกว่าผมคุยกับใครบ้าง คุณหนุ่มถามว่าทายถูกใช่หรือไม่ทนายตั้มบอกว่าเอาเป็นว่าพยานทุกปากที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่เขาสอบไปแล้วล่ะครับผมก็ไปหาข้อเท็จจริงก่อนว่าเรื่องนี้ลุงพลให้สัมภาษณ์หรือให้การจริงเท็จเป็นยังไงตรงกันหรือเปล่าแต่เท่าที่บอกมาข้อ1ข้อ2โอเคเท่าที่คุยกับลุงพลไม่มีพิรุธอะไร คำถามถัดมาอยากคุยกับพ่อแม่ชมพู่เพราะอะไร คุยในฐานะอะไร ทนายตั้มตอบว่าไหนๆผมก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีแล้วก็อยากไปคุยกับพ่อแม่ชมพู่ในฐานะเขาเป็นผู้เสียหาย เป็นผู้สูญเสียไม่ได้จะเข้าไปเป็นปฏิปักษ์กับเขา จะถามว่าเรื่องราวเป็นยังไงเผื่อเป็นส่วนหนึ่งในการหาความจริงให้ได้ ว่าเรื่องนี้น้องชมพู่เสียชีวิตจากอะไร คำถามถัดมา ถ้าถามอีกมุมทนายตั้มกำลังจะเป็นว่าที่ทนายความให้ผู้ต้องสงสัยแล้วอยู่ดีๆไปคุยกับผู้เสียหายต่อไปต้องเป็นปฏิปักษ์ในการเป็นคดีความการไปคุยกับแม่เขามันจะไม่ดู ผิดฝาผิดตัวเหรอ ทนายตั้มตอบว่าตอนนี้ผมเหมือนเป็นตัวแทนอิสระ คำถามถัดมาถ้าเขามองว่าทนายตั้มประกาศตัวแล้วล่ะ ทนายตั้มก็ตอบว่าก็แล้วแต่เขาถ้าเขาไม่คุยผมก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่เท่าที่ให้สัมภาษณ์มาเขายินดีคุยกับผมแต่ไม่คุยเรื่องคดีเชื่อไหมตอนที่มีข่าวตั้งแต่แรก แล้วคนไปสงสัยพ่อแม่เขาผมยังพูดกับคนใกล้ชิดว่าไม่มีแรงจูงใจอะไรทำไมคนต้องไปด่าเขาด้วยเพียงแต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้ออกสื่อเย้ยวๆแค่เก็บไว้เงียบๆว่าผมไม่เชื่อตั้งแต่ต้นความคืบหน้าล่าสุดเราขอนำเสนอบทความจากรายการโหนกระแส เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 ที่คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกรโดยที่คุณหนุ่มนั้นได้สัมภาษณ์ทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด โดยมีเนื้อหาดังนี้ครับ คำถามแรกที่คุณหนุ่มถามก็คือทำไมอยู่ดีๆมาเกี่ยวข้องกับคดีลุงพลเท่าที่ทราบทนายตั้มไม่เคยปรากฏตัวต่อหน้าสื่อพูดถึงเรื่องของลุงพลเลยไม่พูดถึงบ้านกกอกด้วยซ้ำไปอยู่ดีๆตูมจะไปบ้านกกอกดูคดีให้กับลุงพล โดยทนายตั้มนะครับได้ตอบไปว่า ผมยอมรับกับคุณหนุ่มตามตรงตั้งแต่เกิดคดีมาไม่เคยดูรายละเอียดอะไรในข่าวนี้เลยปกติเป็นทนายคดีไหนผมจึงจะไปโฟกัสและสนใจ แต่คดีนี้ตอนแรกไม่มีใครมาขอให้เป็นทนายความ ผมเลยไม่สนใจข่าวนี้เลย เห็นแต่ลุงพลตามหน้าสื่อ เจอลุงพลเต้นเพลงเต่างอย ดูแค่นี้แหละ ไม่ได้ดูอะไรยังไง ตอนนี้เริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลย เคยเห็นแต่ไม่เคยสนใจ ไม่รู้รายละเอียด คำถามถัดมาที่คุณหนุ่มถามคือ การเข้ามาดูคดีนี้เพราะอะไร ทนายตั้มตอบว่า ลุงพลโทรหาผมหลายครั้ง อยากให้ไปเป็นทนายให้ในคดีนี้ ลุงเขาก็พูดผ่านทีวีว่าอยากได้ทนายตั้ม ลุงเขาบอกเชื่อมั่นในฝีมือของผม คำถามถัดมา ขอเป็นพระเอกในหัวใจพลใช่ไหม ทนายตั้มตอบว่าชื่อตอนวันนี้เลยใช่ไหม พร้อมกับหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าผมก็ทำหน้าที่ตามปกติ ทำตามเงื่อนไขทั้งหมดก่อน ไม่ได้ไปรีบเสนอตัวอะไรมาก คำถามถัดมา ครั้งแรกบอกว่าขอไปดูด้วยตาตัวเองก่อน ถ้าเด็กเดินขึ้นไปเองไม่ได้ อาจไม่ทำคดีนี้ใช่หรือไม่ ทนายตั้มก็ตอบว่า อันนี้น่าจะเป็นการเข้าใจผิด ผมบอกว่ามีคนบอกว่าเด็กอาจเดินขึ้นไปเองได้ ฉะนั้น ผมขอไปดูสถานที่จริงก่อน เพื่อตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำคดีนี้ เงื่อนไขไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่ว่าถ้าเด็กขึ้นไปเองได้หรือไม่ได้ ผมจะรับหรือไม่รับ ต้องเข้า3ข้อก่อน อย่างแรกผมต้องคุยกับลุงพลกับป้าแตน เพราะเขาเป็นผู้ต้องสงสัยจากใครก็แล้วแต่ ต้องขึ้นไปดูความลาดชัน เด็กสามารถขึ้นไปเองได้หรือไม่ เราไม่ดูหลักฐานอื่น เพราะผ่านมาหลายเดือนแล้ว เวลาผ่านมาไม่มีหลักฐานให้เก็บ แต่ผมไปดูลักษณะพื้นที่ทางกายภาพ ว่าผู้ใหญ่เดินไปลำบากแบบนี้ เด็กเดินขึ้นไปเองได้ไหม ข้อ 3 สำคัญที่สุดคือเรื่องพยานในคดี ไทม์ไลน์ที่น้องหายไป ใครน่าสงสัยที่สุด